ฮะ
นมัสการ
นมัสการครับ
นมัสการค่
ครับ พระอาจารย์ครับ
ผมอาจารย์ครับ
ะ
ผม
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญพารวยครับ พี่คนมีโชคเนาะ
โอ้
อ่า
ครับ
ครับผมครับ
กับสุขุสุคนเนาะทีมงานเนาะ
ครับผม
ว่าจังได๋ขึ้นมามืดๆเนาะ
ว่ามันเหมือนได้อาจารย์เป็นผู้โทษเอื้อน
บ่โอ้แม่นแม่น
ครับผม ว่าสิบ่มาจ้อยดิ
บ่
เอาอาจารย์คือส่งเป็นตามั่นใจ แต่แต่ว่าก็ส่งน้ำเสียงเคร่งขรึมนี่มื้อนี้
อืม
ส่งน้ำเสียงส่งคึกคักแต่ดิมั่นใจแต่ดิเลขงวดนี้คิดว่าในใจ
ครึ้งครึ้งครั้งจริงจัง
ขึงขัง ปกติเราสิบ่เว้าแฮงปานนี้ที่เว้าใหม่ๆตั้งแต่พัดเอาไปเอาเลขมาเมื่อคืนนี่ให้ว่าส่งเว้าขึงขังวันต่อไป
ส่งมั่นใจล่ะไปเอาง่ายๆโลด
แม่นแม่นแม่น อืมตั้งแต่ได้ยินเสียงผีหลอกหาวใส่นี่ปะโถ
เอาไส้ผลบอกค่ะอาจารย์
จ้าหาวใส่
หาวใส่เลย
หัวฮ่าๆๆๆใส่เลย
โอ้ตัว
พูดน่ะ
โอ้ย
แม่น
เอ้าเดี๋ยวอาจารย์ไปจังได๋ค่อยได้ให้ผีหลอกหาวใส่คักแน่แท้อาจารย์
อัน เมื่อวานนี่เลิกโรงเรียน เลิกจากโรงเรียนจากมหาลัยนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
ก็เลยฟ้าวอาบน้ำ
ครับผม
อาบน้ำเสร็จก็เลยฟ้าวไปตั้งศาลให้เพิ่น
โอ้ไปตั้งศาลให้เพิ่นหม้องที่เพิ่นให้เลขถูกนี่บ่
แม่น
พุ่มงูเหลือมนี่บ่ครับอาจารย์ครับ
ภูมิงูเหลือมนี่นะ
ครับผม
บัดนี้พอแต่ยกศาลเข้าไปขุดหลุมปุ๊ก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 ขุดหลุมเสร็จแล้วก็ฝังอิหยังฝังเสาเนาะ
ครับ ฟังเสาครับ
แล้วก็ยกเรือนขึ้น
ครับ
อ่าเสาก็เสาเดียวหนึ่งเดะ
โอ้ก็เสาเดียวล่ะเนาะศาลเนาะ
บ่
ถ้าสิหลายเสาปานนั้นเขาเจ้าก็เอิ้นคฤหาสน์ตั่วหม้อง
นั่นล่ะมีเสาเดียวตั้งเสาเดียวก็เอายกศาลขึ้นประกบตีตะปูใส่
ครับ ครับ
บัดนี้ก็อัญเชิญเพิ่นลงมา
ครับผม
อัญเชิญเพิ่นเราก็เป่าสักเคเป่าหยังนี่ล่ะก็ว่าไปพระภูมิเทวาอิหยังลงเอิ้นเพิ่นลงมาอยู่หั้นล่ะ
ครับผม ครับ
นิมนต์เพิ่นมาอยู่
ครับ
อ่าให้อยู่นี่เด้อจั่งหลบฝนหลบหยัง
ครับ
บัดนี้ยินเสียงหัวเดะบัดนี้ฮ่าๆๆๆขึ้นโลดสิแม่นถูกใจอะนะ
ในความรู้สึกเฮาได้ยินอีหลี
ได้ยินนั่นล่ะ
บู
ไม่ออกไปก็ได้ยินนำกัน
๊ ให้ว่าผีหลอกพระวันต่อตอนนี้
ก็หลอกก็สิหลอกนำกันตั่วทั้งไม่ออกพร้อมเนาะ
โอ้ได้พูดไปนำก็ได้ยิน
ได้ยิน
บ่แม่นผู้อยู่ทางหลังบ่ครับอาจารย์นั่ง
งวกซ้ายงวกขวาก็บ่มีไผแม่นบ่โอ้
บ่บ่บ่แม่นผู้อยู่ข้างหลังนี่ผู้อยู่ข้างๆก็เหลียวเบิ่งกันพา
เออ
บ่
กันเหลียวเบิ่งตากันแล้วก็นี่วางอย่า
อย่าปากอย่าปากว่าจั่งซี้บ่
โอ้แปลว่าได้ยินนำกันอยู่
ปาก ได้ยินนำกันอยู่
บ่แม่นมีผู้ใดบังกกไม้หัวอยู่นำหมู่นั้นบ่ครับผม
บ่มีดอกบ่มีคิดว่าบ่มีมันสิแม่นคนใส่เบ็ดกบบุก็บ่รู้
คำประมาณ
โอ้มีมีโอกาส
คำบันได
เอ่อประมาณทุ่มหนึ่งอะ
อ่า
ครับผม
ทุ่มกว่าๆนี่ล่ะมืดแล้วลิทุ่มหนึ่ง
โอ้
ลาวตัวหั่นกำลังซุ่มลาวบ่อาจารย์
ครับ
แม่น
อ่า
ไปตั้งศาลแล้วถือโอกาสขอเลขนำซั่นบ่อาจารย์
ขอเลขนำเลยบัดนี้
โอ้ ไปขอไปขอโตย้ำโตเน้นวันเถาะ
ขอตัวย้ำขอเนี่ยขอย้ำน่ะขอชัดๆอย่า
ครับผม
เน้นให้แหน่
ปิดอย่าบัง เน้นให้แน่ว่า
ครับผม อืม
วันที่หนึ่งเดือนกันยานี่เนาะ
ครับผม
ครับผม
อ่า เลขออกเว้น4โมงแม่นบ่
ครับ
3 โมงกว่าๆครับ
4
3โมง 40 ประมาณนี้แหละครับ
เออ 3 โมง40นั่นล่ะ
ขอแหน่ขอมาปลูกกระเบื้องแหน่ว่าซั่นบ่
เลข แม่นว่าขอมาปูกระเบื้องนั่นล่ะขอมาต่อเติมมุกข้างหน้านำจั่งซี้นะ
อาจารย์ ครับผม โอ้
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นน่ะ ขอเสร็จปึ๊บเลขก็ขึ้นมาแล้วดิ
ยากขึ้นมาเลยบาทเดียวเลย
ว้ายขึ้นมาสองตัวก่อนที่แรก
ขึ้นมาทีละสองตัวเลย
ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวข้างหน้าขึ้นมาที่หลังหมู่
โอ้หมายถึงขึ้นมาสาด้วยกันสามชุดเลยบ่อาจารย์
สามโตสามโต
บ่สามตัวเท่านั้นดิ
สามตัว
ครับ
แม่น
อืม
เลขสามตัวเท่านั้นดิ
หมายถึงว่าขึ้นขึ้น
ที่แรกขึ้นมาตรงกลางก่อน
ครับ
แล้วก็มาตรงขอบแล้วก็มาข้างหน้า
อื
จั่งซี้ล่ะเลข
ม
ขึ้นขึ้นหม้องใดครับอาจารย์ครับ
หึ
ขึ้นศาลขึ้นอยู่ศาลบ่ครับ
บ่แล้ว
ขึ้นอยู่ในในนิมิตเห็นนี่บ่ครับโอ
แม่นขึ้นอยู่ในมืดๆนี่ล่ะ
้
โอ้ขึ้นอยู่ในหม่องมืดๆนี่ล่ะติ
แม่นเราสิว่าคันที่ว่าเราว่าเป็นหม้องมืดๆซะเนาะ
หม้องมืดๆ
ครับผม
เออหม้องมืดๆนั่นล่ะ
เอ้า ลืมเอาไฟสายไปนำ
แม่น
อ่าใช้ใช้เลขเดี๋ยวเด้ออ่าเอาเลขเก่ามาให้ให้ทายให้เพิ่นเบิ่งแหน่ให้ FC เบิ่งซะก่อนนี่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่นี่
เอาๆนี่นี่นี่เลขเก่าแม่นครับนี่
เลขแม่น
นี่เลขชุดเก่าดิ
เอา
บัดนี้เลขเก่าเราสิเอาอยู่บ่เราต้องเอาเดะ
โอ้ยก็แล้วแต่
เนาะ
อาจารย์สิกรุณาแล้วขอรับเอ๋ย
อืม ผมว่ามันหลาย ผมว่าเน้นสามตัวไปเลยเป็นหยัง
เน้นสามตัวไปโลดบ่
เอาไว้โลดอาจารย์
อืม
บัดห่าลางเที่ยตัวเน้นก็ค่อยว่าเน้นก็ได้ดอก
บ่ จ้ะ
ซุ่มเข้าต่อคันบ่อยากให้เห็นหมู่เนาะ
ห่าเพิ่นอยากห่าซุมนั้นห่าเพิ่นอยากเบิ่งนะ
เด้ จั่งซี้
ค่อยเพิ่นเบิ่งนำแหน่เนาะ
แม่น
จ้ะ
คันให้เพิ่นตัดสินใจ
เป็นแนวทางเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
อือฮึเอาอันนี้คือบ่เป็นหยังอันนี้คือเลขเก่า
เลขเก่าก่อนหน้านี้
เลขเก่า
ก่อนหน้านี้ ซึ่งมื้อนี้อาจารย์สิสั่งโละเบิดแม่นบ่สิเอาซุมใหม่บ่ครับรึจั่งใด
สั่งโละ
ก็ว่าจั่งซี้ล่ะก็รึรึให้เพิ่นเบิ่งไปนำบ่
โอ้ยเพิ่นเลือกเอาโลดเพิ่นมักอันใดก็ได้ครับผม
หา เนาะให้เพิ่นเลือกเอาเนาะ
อืมได้ยินว่าเขาเจ้าว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียว อันนี้ก็หลายตัวก็ดีกว่าตัวเดียวนั่นล่ะเนาะอาจารย์
เพื่อผู้เฒ่าผู้โผเราบ่มีเงินจั่งซี้นะ
งวดหน้าผมสิเอา A3 มาดอกซั่น
มันบ่หลายโตดอก
A4 มันสิบ่พอ
อันเก่าก็บ่หลาย
เออ
ครับผม
ดอก อืม
อ่าก็คือบ่ถอดดอกเนาะอ่ามื้อเช้าเอ่อคือไปเมื่อคืนนี่เพิ่นก็ย้ำให้เพิ่มเติมมาแม่นบ่อาจารย์ครับ
จ้ะเฮ็ดใบเดียวไปเลยเด้อ
เฮ็ดใบเดียว
แม่น
จดใหม่บ่อาจารย์
ฮะอันนี้เพิ่นกำลังจดอยู่เดะ
เริ่มจดใหม่บ่ครับอ่าอันสุ
แม่น แต่ว่าเลขก็บ่ถิ้มดอกเลขก็อยู่ในนี่ล่ะ
โอ้
มันมีหม้องว่างอยู่ครับอาจารย์เขียนเพิ่มลงก็ได้อยู่ครับ
เลขอยู่ใน ฮะ
แต่ว่าก็เป็นผู้งูเหลือมคือเก่าหั่นล่ะ
งูเหลือมคือเก่า
โอ้โห
สิแม่นเทพผู้ละองค์บ่น้อเพิ่นมาแต่ว่าต้องรอเบิ่งก่อนที่ว่าเลขที่ได้มาใหม่นี่เป็นเลขที่อยู่ในนี่บ่
เลขอยู่ในนี่ล่ะ
นั่นสิโละ
บ่ไปซิ
เอ้า
สิโละเฮ็ดหยังซั่นคันอยู่ในนี่ครับอาจารย์
สิโลเฮ็ดหยังเลขอยู่ในนี่
แห้งสิเน้น
บ่เราสิจัดระเบียบใหม่เดะ
จัดระเบียบเลขไหม
แม่น
จัดกะกลับรถแล้วเขียนใส่ทั้งหน้านี่ไว้รถแล้วครับอาจารย์
ครับว่างๆหั้นล้นแล้ว
ฮ้วยมันสิบ่หลายบ่ฮึ
บ่หลายดอกครับผม
มันเป็นทรง
บ่หลายแล้วมื้อนี้โค้งสุดท้ายเน้นให้แล้วเนาะค่ะ
เฮากลับให้เพิ่นซื่อ
อืม
บอกเลยบ่บัดนี้
ๆแล้วเฮาแล้วเฮาก็วงบ่เฮาก็วงไว้เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเขียนซุมนั้นใหม่ซุมใหม่น่ะครับ
ฮะ บ่ บ่
ผมกำลังเขียน ครับผมตัวใดล่ะครับอาจารย์ครับ
เออมันขึ้นมานี่ก็
ไปรถงามเลย
ที่แรกขึ้นมาเลข เลขเจ็ด
แน่
เลขเจ็ด
แม่น
อยู่นี่ก็มีแต่เจ็ดตัวนี้ครับอาจารย์ครับ
บาดนี้มาหาบาดนี้
บัดนี้มาห้า
เนี่ยแล้วมาหนึ่งบาด
น่ะ
บ่มาสองเลยบัด
แน่
แน่มันก็มีเหมือนตัวครับอาจารย์อยู่ในหันตัวนั้น
โอ้
เท่านี้เท่านี้
แม่น
บัดนี้บัดนี้เลขเลขห้านี่มันเป็นเลขเก้าบัดนี้เท่านั้น
เอ๊บาดนี้ล่ะบาดบาดผลสับสนเลขห้าคือสิเป็นเลขเก้าครับ มันเขียนคนละแบบอยู่เดะครับ มันเป็น
บัดเราเบิ่งที่แรกมันก็เป็นเจ็ดห้าเจ็ดห้าแล้วมาขึ้นเป็นเลขเก้า
โอ้ มันเป็นที่แรกเป็น 752
เลขห้าเป็นเลขเก้า สองเจ็ดห้าบัดนี้เป็นสอง
ที่แรกเป็น 275
สองเจ็ดห้าบัดนี้เป็นสองเจ็ดเก้า
เป็น279
แม่นเท่านี้ล่ะ
บัดนี้เราสิยึดเอาตัวใดตัวก่อนหรือตัวรุ่นครับผม
แม่นยึดแม่นบ่
เขียนโลดมันยังบ่ทันเต็มดอกเขียนโลดครับผม
โอ้ย
มันยังบ่ทันเต็มหน้ากระดาษมีหม้องว่างอยู่
มาเดี๋ยวผมสิเขียน
จ้ะ
เขียนโลด
เฮือเฮือเอาห้อยเอาก็ได้ห้อยเอาดีกว่ามัน
บ่แม่นสาเหตุที่เขียนนี่ก็คือ ผู้เพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นจับเล่นเอานะครับผม
อันนี้ก็ใส่หางนี่ได้เห็นบ่เลขสองเห็นบ่เห็นบ่เลขสองเจ็ดสอง
แต่ เออ คันสมมุติว่าเราสมมุติว่าเราบอกแล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เราบอกแล้วเพิ่นบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังคันเราบ่บอกนี่เพิ่นสิว่าเราโอ๊ยอาจารย์เว้าอยู่เพียงค่อยบ่บอกบัดยามนั้นมาทายบัดว่าเลขเขาเพิ่นสิว่าจั่งซี้นะ
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดห้าขึ้นมาก่อน
อา
จากนั้นเลขห้ากลายเป็นเลขเก้าเป็นสองเจ็ดเก้า
อืมเป็น 279เออ
แม่น
ดีคือกัน วงเล็บไว้พร้อมนั่นโอ้แต่
นี่
เมื่ออาจารย์ตาล่าอยู่
กี้เป็นมัคคทายกบ่คือตัวหนังสือดีแท้
บ่ไล่บ่ไล่บ่ไล่
สงสัย
บ่ไล่
บ่บ่หลายดอกอาจารย์
บ่ไล่บ่ไล่ตาบ่ไล่ดิ เห็นจั่งซี้ดิ
บ่หลาย เห็นซี้ล่ะติอ๋อนะครับเนาะเอาเอาเบิ่งกันจ้อๆบัดนี้อ้าวจักภูมิงูหยังล่ะบัดนี้
แล้วอืมนี่แหละเอาซุ่มให้แล้ว
อ๋อ เอาชัดเจนเด้อพี่น้องครับผม
แคปไว้หน้าจอไว้ค่ะ
อืม วันนี้สิเน้นตัวใดบัดนี้อาจารย์ระหว่าง275 571แล้วก็279ครับผม
มักสองเจ็ดห้าเน้นเลยครับ ตัวเดียว
275
แม่นตัวเดียวจบ
เป็นหยังเที่ยวนี้คือมั่นใจกว่าเที่ยวก่อนอาจารย์ เป็นนำผีหัวขวนนี่บ่
เป็นน้ำผีหัวขวนนี่แหละมันยังว่ามั่นใจ
มีเสียงห่าวหัวเราะมาพร้อมฮ่าฮ่าฮ่า
แม่
อืม
ฮ่า
แม่น
บ้านเลขที่ห้าตั่ว
แม่นบ่
แม่นตั่ว
โอ้อันฮ่าฮ่าฮ่านี่นะ
เออแม่นห้า
อ่ายืนยังได้ก็เห็นสองเจ็ดห้าคือเอา
สองเจ็ด
เจ็ดห้านี่เจ็ดห้านี่เห็นคักเจ็ดห้า
บาดนี้สิวงดีครับ บาดนี้พระอาจารย์ครับ
วงเลยจ้ะวงจบเทื่อเดียวนี่ล่ะ
เอาเจ้าอยู่ใกล้เจ้าวง
หือ
บอกคนซื้อแต่ตัวนี้ล่ะ
โอ้อ้ายวงบ่งาม
เห็นบ่ บ่
เนาะ
มาสั่นผมสิวง
วงโลดซะ
เห็นว่างว่างาม
อืม ผู้เป็นมัคคทายกเก่า
ขนาดให้ว่องนี่
นั่นเห็นบ่ก็มีศิลปะเอากันแต่ผู้วง อืมอืม
วงวงวงอันเดียวนี่บ่ครับอาจารย์ครับโอ้
อันเดียวพอจ้ะอันเดียวพอ
สองสองตัวบ่วงบ่อาจารย์
อุ้ย
สองโต
สองตัววงให้เพิ่นบ่
เอา
สองโต
เพราะว่ามัน
สองโตก็เจ็ดห้าจ้ะวงเจ็ดห้าซื่อๆ
แม่น ครับผม
นี่บ่อย่างนี่นี่นี่
โอ้มันก็นี่ล่ะก็ 275นี่ล่ะซั่น
จ้ะ
อืม
เอาวงเจ็ดหานำแหน่เจ็ดหาบ่ได้เขียนบ่
อุ้ยอย่าอย่าวงซ้อนกันเถาะ
บ่โอ้เออเอาเอา
ครับ เอาขยับ
เอาลง
อันละโอเค
อ่า
โอเค
หาวบัดนี้หาวบัดนี้
น่ะ ก็วงคักๆแล้วเนาะ 75ก็ได้
อืม
อืม
เอา
แต่ว่า2กับ7ตอนนั้นเราตอนนั้น571ห้อย72มา บาดนี้ เอา5มาใส่อีก
จ้ะ
อืม
เลข5ยังกลายเป็นเลข9อีก
พูดแล้วล่ะความหมาย
จักสิเป็นอันใดแท้เนาะแต่ว่าพระอาจารย์มั่นใจ275
จ้ะ สองเจ็ดห้า
ครับ
ว่าเพิ่นเจ็ดหามาตรงกันกับเลขประกันเขานะตัว
ฮะ
ตัวห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่ตรงกันกับเลขประกันเขา
ประกันเลย
ประกันไหนบัดนี้
เลข เลขรับประกันเขา
เลขรับประกันโอ้
แม่น รับประกันว่าคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่น่ะ
<laughs>
เลขประกันเขา
โอ้เรียกประกัน
แน่นอนเลยแม่นบ่
แม่นเลย จะว่าเอ๊ะอ้ายนี่มีเว้ามีเหตุผลไว้ซั่น
อืมถ้าบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่โลดติ
อืม
จ้ะ
275นี่ เอ๊ย75นี่ติ
แม่น
บ้าแต่เลขก็วนเวียนวนเวียนอยู่นี่เนาะบ่
จ้ะ
แม่นแม่น
บ่บ่ได้ไปไกลเดะมีตัวเดียวที่ไปไกลหมู่คือ5846ไปไกลหมู่เดะ
บ่บ่หนีไกลบ่หนีไกล
แต่ว่าก็เลยไปเอาซ้ำเบิ่งว่า
ก็เลขอยู่ใหม่
มันสิโตเก่าบ่จั่งซี้นะ
ครับผม
ผลสุดท้ายก็บ่ไปไสก็วนแต่อยู่นี่
วนอยู่นี่ล่ะก็เอาง่ายๆว่ามีสองเจ็ดห้าเนาะห้าเจ็ดหนึ่งนี่แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เอาง่ายๆว่ามีเจ็ดวันเถอะเลขฝันคือเจ็ดหนึ่งสี่วนๆเวียนๆอยู่นี่ล่ะอาจารย์เนาะ
บ่มีเจ็ดบ่ได้เดะ
หืม
เลขภูมิงูเหลือมเดะต้องมีเจ็ดเดะ
โอ้ต้องมีเจ็ดตัวงูเหลี่ยมบ่มีเจ็ดดอก
ต้องมีเจ็ดบ่มีเจ็ดบ่ได้
มีแต่ลายวะ
เออมีแต่ลายงูเหลี่ยมบ่มีเจ็ดดอก แต่ว่าก็ก็เบิ่งพิจารณาเบิ่งว่า
จ้ะ
มันจ่อมือจ่อเว้นมาแล้วบัดนี้โค้งสุดท้ายเนาะมื้อก่อนหวยออกนี่อาจารย์สินิมิตหยังบ่สิฝันหยังบ่เดี๋ยวเราก็จะตามเบิ่งมื้อสุดท้ายนั่นล่ะที่เด็ดอยู่หั่นล่ะ
ครับ ครับ ที่เด็ดอยู่หม้องนั้น
แปดอรหันต์เฮาลงไปนี่
ลงแล้ว
ลงแล้วเด้
ลงแล้วบ่
เน้นแล้วพร้อมเรียบร้อยแล้วเดะครับ
ลงแล้วจ้ะ
บ่
8อรหันต์
เราเน้นแล้ว
อืม
ไปแล้ว
เอ้า
อืม
ก็ฮอดนี้ตั่วเนาะหรือว่าจั่งใดเนาะก็ FC ก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
อ่า ก็คือว่านั่นล่ะเพิ่นให้มาจั่งซี้เราก็
ครับ
ครับผม
ว่าไปตามจั่งซี้เดะ
ครับแต่
ครับ
บ่ได้แก้บ่ได้เติมเดะ
ว่าอย่าลืม อย่าลืมดิ
ว่า
มันมีตัวเดียวหนึ่งที่แดงจึ่งครึ่งอะเห็นบ่
โอ้ นี่ล่ะนี่ล่ะตัวอันตรายเลยล่ะนี่
ครับ เสียกโพโวออกมาเลยเลขหนึ่ง
แม่น
ตอนนั้น
แม่น
แล้วเป็นสีแดงพร้อม
เกีย แม่นเกียมันแทงตาหลบบ่ทันมันตาแตกอาจารย์ว่า
ครับ ตัวนี้มาแห้ง
อืมมาแห้งขนาด
ครับ
มาแฮงก็วงตั่ว
แล้วมาผิดสีหอบบ่คือหมู่ครับ
มาผิดสีเอาเอาสีน้ำเงินว่องไว้บ่บัด
เออสีน้ำเงินวงเอาบัดนี้
มันแดกแล้วล่ะครับ อาจารย์ครับ
ครับผมฮะโอเคก็ชัดเจนนะครับเด้ออ่าอาจารย์เพิ่นก็เน้นให้สำหรับมื้อนี้นะก็คือ275อ่าเลขนั่งเมื่อคืนนี่ผู้งูเหลือมเช่นกันครับ
ครับ
ก็ถือว่านั่นยังอยู่ในเข้าโค้งใกล้เคียงอันเก่าอยู่
ครับ
นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่งเนาะ
ครับแม่น
อืมอันนี้ก็ชอบกระจัดชักกระพานกันลด
ครับ
เนาะอ่าให้พี่นิจพิจารณาเบิ่งนะครับอาจารย์เพิ่นให้เป็นแนวทาง
ครับ
ฉะนั้นแล้วก็อ่าเอาชอบไผชอบมันโหลดมักไผมักมันโหลดเนาะ
ครับ
อืมว่าผู้ใดสิซับไปทางไหนอันไหนซับมาทางไหนหมุนเวียน ปีนไปปีนมาทางไหนก็ได้มันบ่
ครับ
แต่คนมีโชคนี่เร่งไว้แล้ว
เร่งแล้ว
เร่งแล้วเร่งไว้แล้ว
ครับ
ลอตเตอรี่นี่ได้อยู่ดีว่ามีลอตเตอรี่ตัวเตี้ยอยู่หั่นเนาะบัดนี้มีหยังอีกวะ
ว่ามีแล้วเดะเสือสิรบกวนพระอาจารย์เท่านี้ตั่ว
ครับผมเพราะว่าเพิ่นสิได้ทำวัดทำว่าเลยเด้
ครับ
อืมเนาะอ่าบัดนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ท่านนี้นะครับเด้อ
จ้ะสาธุ
ครับผมขอบคุณอาจารย์หลาย ๆครับ
ขอบคุณครับ
สาธุ สาธุ